ผมเข้ามา ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เขาก็เรียกว่ารุ่น สองสี่เก้าหก นั่นเองสมัยก่อนนะเพราะยังไม่ ตอนเข้ามานี่ก็ สมัยก่อนนี้การสอบคัดเลือกเนี่ยนะเขาไม่ได้จัดแบบส่วนกลางแบบนี้ คือต่างมหาวิทยาลัยก็ต่าง ต่างสอบของตัวเองเพราะฉะนั้นตอนนั้นผมเข้ามาผมก็เลือกเลือกมาสอบที่จุฬา เลือกวิศวะอันดับหนึ่ง การเรียนเนี่ยเราจะแบ่งเป็นกลุ่ม ระบบเดิมเนี่ยมันยังคงเป็นระบบเรียกระบบเปอร์เซนไทล์ การสอบเนี่ยให้คะแนน นะคะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเดียวกันเหมือนกับชั้นที่เราเรียนมาจากมัธยม เพียงแต่ว่าในการ สอบเท่านั้นเองที่แตกต่างกันก็คือ เราต้องสอบได้ทุกวิชา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเลื่อนชั้นได้การแยกแผนกนี่ก็ให้เลือกเอาตามใจชอบโดยที่ไม่มีข้อจำกัดสมัยนั้นเนี่ยโยธา วิศวกรรมโยธานี่จะเป็น popular ที่สุดปีหนึ่งเนี่ยระบบการเรียนเนี่ยเราเรียกเป็น lecture กับ tutorial ผมเรียนกับอาจารย์แถบนะท่านอาจารย์ดรแถบนิรนิธินะ โอ้ดูท่านเนี่ยเคมีเคมีนะนั่นแต่เคมีนะ ดูท่านเนี่ยโหรู้สึกเป็นผู้คงแก่เรียนพอเริ่มต้นปีสองเนี่ยมันมีอันหนึ่งซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้คนเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแล้วก็คือ เราต้องใช้ slide rule มันเป็นเครื่องมือหากินเลยของวิศวะสมัยก่อนนะ เป็นเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้ของคนที่คิดอันนี้ขึ้นมาได้เนี่ยนะเรามีความรู้สึกเขามีความฉลาดมากเพราะว่ามันมีไม้บรรทัดอยู่สองชิ้นใช่ไหมตรงกลางนี้ก็เลื่อนไปเลื่อนมาแต่ว่าตัวเลขเนี่ยเขาสามารถจะทำให้มีการ คูณหาร นะดึงไปเราจะคูณเท่าไหร่หารเท่าไหร่นี่ได้หมดคูณหาร ยกกำลังนะ
เป็นเครื่องคิดเลข
เป็นเครื่องคิดเลขมันคล้ายๆเครื่องคิดเลขเลยถอด root หา log ซึ่งได้เลยนะ hyperbolic บางทีมัน hyperbolic sine hyperbolic cosine อะไรพวกนี้ซึ่งเขาสามารถจะทำได้อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ซึ่งพอเริ่มต้นเราได้ได้ได้เรียนรู้พวกนี้เราก็รู้สึก ว่าเออมันเป็นของที่คนอื่นเขาก็ไม่ใช้กันเนี่ยนี่แต่นี่แต่เราเนี่ยใช้กันนะอันเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเสื้อครุยเนี่ยแทบจะไม่มี
เหรอคะ
ไม่มีทุกคนไม่มีสตังค์จะซื้อใช้หมุนเวียนกันเชื่อไหม
อ๋อ
พอคนหนึ่งลงมาแล้วก็ถอดแล้วก็ให้เพื่อนใส่ขึ้นไปเรียกว่า
สมัยนั้นก็คุยเหมือนตอนนี้ไหมคะ
เหมือนกันเสื้อครุยเนี่ยเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่มีกันทุกคนเรียนจบตอนนั้นนี่ งานที่ทำมีไม่มากเลยนะไฟฟ้านี่จะมีเขาเรียกว่าไปทำงานที่โรงไฟฟ้าเราเรียกโรงไฟฟ้าเพราะโรงไฟฟ้าสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นโรงไฟฟ้าเล็กๆกรุงเทพก็คือกรุงเทพไม่ได้ส่งไปต่างจังหวัดไม่ได้นะก็จะ
ยังไม่มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตใช่ไหม
ยังไม่มี นะการว่าการไฟฟ้านครหลวงอะไรไม่มี นะเราเรียกโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้าวัดเลียบ วัดเลียบนี่ก็อยู่แถวแถวสะพานพุทธเราเรียกว่าโรงไฟฟ้าวัดเลียบโรงไฟฟ้าสำเสนแต่ละโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีเครื่องจักร แล้วก็ผลิตต่างคนก็ต่างผลิตไม่มีต่อเนื่องไม่มีเชื่อมต่อด้วยนะไม่สามารถจะเชื่อมต่อได้ก็ผลิตแล้วก็จ่ายให้ในบริเวณนั้นเองโครงการอันหนึ่งที่สำคัญตอนนั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของกิจการไฟฟ้าก็คือโครงการเปลี่ยนไฟฟ้ากรุงเทพมหานครเนี่ยจากหนึ่งร้อยสิบโวลต์เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ก่อนเป็นคณบดีก็เป็นหัวหน้าภาคก่อนนะเป็นหัวหน้าภาค หัวหน้าภาคไฟฟ้าอยู่สองปี แล้วก็ได้รับการสรรหา ได้เป็นคณบดีนะคณบดีตอนนั้นนี่ปีสองสองถึงปีสองหกผมเป็นอยู่สี่ปีนะผมได้ริเริ่มในตอนที่ผมเป็นคณบดีให้เกิดสมาคมอันนี้สามคนด้วยกัน ท่านศาสตราจารย์อรุณสรเทศ ท่านหนึ่งตอนนั้นเนี่ยนะแล้วก็พี่กระจกผมเรียกท่านพี่กระจกพี่กระจกท่านเป็นผู้ว่าการการประปา ตอนนั้นเนี่ยนะ สามคนเนี่ยเรามา มาร่วมกันริเริ่มก่อตั้งอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย ไม่ต้องมีมากแต่ว่าถ้าเราสอนภาษาอังกฤษตั้งแต่ระดับปริญญาตรีนะ โทเอกเนี่ยให้มันเป็นโปรแกรมภาษาอังกฤษหมดเลย เพราะว่าถ้ามีตรีแล้วเนี่ยนะโทเอกนี่สามารถที่จะต่อไปได้ พอโทเอกเป็นปริญญาที่ที่มีการสอนเป็นภาษาอังกฤษเราสามารถจะดึง ใช่ไหมดึงนักศึกษาเข้ามา ได้อีกจำนวนมากนะแต่อย่างที่ผมบอกนะระบบจะต้องเริ่มจัด ทุนมีไหมเพราะว่าการจ้างอาจารย์ฝรั่งมาต้องใช้สตังค์มากการจัดระบบอะไรทั้งหลายเนี่ยนะผมบอกแล้วว่าเรื่องทุนเนี่ย ศิษย์เก่าเนี่ย สามารถที่จะเป็นรีซอสที่สำคัญได้ ขอให้มีโครงการที่ดีใช้เงินให้มีประสิทธิภาพนะ ตั้งมาเป็นกองทุนเนี่ยนะ ว่าจะทำอะไรมีการ manage ในอันนี้ให้ดีนะแล้วก็จัดการเนี่ยระบบเราเนี่ย ต้องปรับเปลี่ยนอย่าคิดว่าพยายามจะเอาตำแหน่งอาจารย์เข้ามาไม่ใช่ จะต้องเอา teaching assistant มาช่วยการสอน ปริญญาโทปริญญาเอกเข้ามาเนี่ยต้องมาช่วยนะ